เฮ้ยทุกคนดูนี่ RoV จัดกิจกรรมส่งท้ายปี บอกเลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มที่สุดที่ RoV เคยจัดมาแล้ว กิจกรรมลดยับแถมฟรีรับปีใหม่ เดี๋ยวเราดูกันว่ากิจกรรมนี้จะให้อะไรเราบ้าง ให้เราเสียปองเหมือนเดิม มาหน้ากิจกรรมก็จะมี skin นะจะมี skin ให้เราเลือกประมาณ สาม ระดับนะ จะมี Ultimate Legend แล้วก็ Epic Heroic ประมาณนี้ทุกคน ก็วิธีการเล่นกิจกรรมก็คือเราก็ต้องเติมปอง <laughs> เออกิจกรรมนี้ใช้คูปองแจกฟรีไม่ได้นะทุกคน ต้องเป็นคูปองที่เราเติมเข้ามาเท่านั้น แจกฟรีมาไม่ได้นะจ๊ะ กิจกรรมนี้ก็ มันจะให้เราเลือกซื้อ skin หนึ่ง skin ตรงหน้านี้นะ เนี่ยหน้าแรกหน้าร้านค้า ก็จะมีหนึ่ง skin ให้เรากดเลือกไปเลย เราจะได้ตัวไหนเท่ๆ ราคาก็ไม่ได้ถือว่าแพงและก็ไม่ได้ถือว่าถูก ก็รวมๆคือถ้าเราได้ Ultimate สอง skin อ่ะ มันจะแถมหนึ่ง skin อ่ะ เราจะตกประมาณ skin ละประมาณสามร้อยกว่าปอง อืม เดี๋ยวมาดูของแถมกันใน Ultimate เนี่ยนะทุกคนของแถมก็ มันจะสุ่มให้นะ ว่าเราจะได้ skin ตัวไหน เฮ้ยตอนนี้ผมผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะโดนซ้ำปะวะ คือผมมี skin ซ้ำอ่ะเพราะผมมี skin ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันไปโดน skin ซ้ำมันจะเป็นไง อันนี้แย่นะ ไม่หรอกมั้ง เออ อันนี้แย่นะ เฮ้ยแต่แต่หน้านี่คือ skin Ultimate หมดเลยนะ ก็ตัวไหนก็ได้เหมือนแบบแถมฟรีอ่ะเออ คุ้มคุ้ม แล้วก็ Legend อ่า Legend ก็จะมีเหมือนกัน Legend แล้วก็มีให้เราเลือก skin หลักๆน่าสนใจก็พวกอะไรเนี่ย skin มาจาพวกเนี้ยเอลสุเออ skin ไทโอเมน อันนี้ตัวอะไรวะอลิสเหรอ ไม่ใช่เฮเลนเออหมาเออพวกนาตาย่าพวกนี้นะ skin น่าสนใจ อืม skin ล่างก็เฉยๆอ่ะเออ จะเอาไม่เอาก็แล้วแต่ทุกคน <laughs> ของแถมก็เหมือนกัน เหมือนเดิมสุ่ม อ่า แล้วแต่ดวงเราเพราะว่าคุ้มผมว่าคุ้ม อืม ส่วนวันนี้คือผมกะไว้ว่ามี Ultimate หนึ่ง skin แล้วก็ Legend ผมจะใช้ ผมจะเป็นมาจานะ ผมชอบ skin นี้มากเลย เออ มันเท่เอ้ย มันสวย มันสวย อืม มา เดี๋ยวเราดูกันว่า ผมจะสุ่มได้ตัวไหน ใน skin ของแถม ถ้าซ้ำนี่แบบ อืม ทุกคนว่าไงดี มันไม่ควรให้ซ้ำปะ ถ้าซ้ำนี่แบบ เหี้ยเลยนะ <laughs> ที่ผมเล็งไว้นะ อ่า ผมเล็งไว้จะเป็น อีลิน กับอเลสเตอร์ อืม ตัวไหนดีวะ ผมว่ามันต้องเป็นต้องเป็นอีลินวะเพราะว่าอะไร อีลินไม่ค่อยมี skin สวยๆมา อืมอเลสเตอร์ก็มี skin บ่อยอยู่ มาบ่อยผมก็มีบ้าง แต่ไม่ได้มี ultimate เหมือนกัน ผมจะเลือกเป็นอีลินนะ เออทุกคน มาแล้วก็กด ซื้อไป ปึ้ง เฮ้ย เดี๋ยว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 ใช่ปะนี่ แอนเน็ตเหรอ แอนเน็ต ultimate เหรอ ยินด้วยคุณรับรางวัลดังนี้ ใช่ปะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวใช่เหรอทุกคนเดี๋ยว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  ทำไมมัน ได้เป็นแอนเน็ตตัวไหนวะ ทำไมเป็นตัวนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไมเป็น legend ผมเข้าใจผิดเหรอ สุ่มหนึ่งรางวัลแถมฟรีเมื่อซื้อหนึ่ง skin จากร้านค้าในกิจกรรมเฮ้ยผมเข้าใจว่าเราซื้อ ultimate มันก็ต้องแถม ultimate ปะ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อมาจ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมร้อนแล้วผมซื้อมาจ้า ได้ซีเนียลฟรี เดี๋ยว หรือผมบั๊กวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ ผมไม่ได้อ่านกติกาก่อนปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูกติกาอะไรเลย แล้วเวลากิจกรรมเอ่อยี่สิบเก้าธันวาคมหนึ่งทุกครั้งที่กดซื้อ skin ในร้านค้าผู้เล่นจะสุ่มรับหนึ่ง skin ฟรีทันทีสุ่มรางวัลจากรางวัลแถม อ๋อสุ่มจากรางวัลแถมมันไม่ได้บอกว่า เราซื้อ Ultimate มันต้องสุ่มที่ Ultimate ผู้เล่นสามารถกดดูรางวัลแถมทั้งหมดที่เหลือได้ที่ปุ่มแถม กระดานรางวัลจะแถมแชร์กับผู้เล่นอื่นด้วยหากผู้เล่นอื่นซื้อ skin จะสุ่มรางวัลแถมกระดานเดียวกันกับผู้เล่น ผู้เล่นจะไม่ได้รางวัลผู้เล่น อื่นรับไปแล้วหาก รางวัลแถมถูกรับหมดแล้วรางวัลจะทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตและสามารถรับทั้งหมดได้อีกครั้ง ผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลแถมที่ยังไม่มีหรือมีอยู่แล้วก็ได้ โอ้โห ก็คือถ้ามี skin ถ้าเรามี skin แล้วเราได้ skin ซ้ำ ก็เสียทิ้ง รางวัลในร้านค้ามีทั้งหมดสามกลุ่ม Ultimate ผู้เล่นสามารถซื้อ ได้สูงสุดห้า skin ต่อกลุ่ม เมื่อผู้เมื่อ ผู้เล่นใช้กิจกรรม ดังนี้ครบหนึ่งร้อยปองคัมภีร์พิเศษห้าชิ้น อืมอันนี้ช่างมัน อ๋อผมก็ไม่ได้อ่านกติกาโอ้ ก็คือมันมีตรงนี้ รางวัลแถม ที่เหลืออยู่ หนึ่งสาม คือมันมีทั้งหมดน่ะตั้งสามกลุ่มกลุ่มก็คือร้อยเก้าสิบสาม skin ก็คือเนี่ยสมมติมันมีคนได้ไปแล้วเนี่ยอ่าตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบแปด skin ก็คือไอ้ที่มันหายไปประมาณ สี่สิบห้าสิบเอ้ยห้าสิบหกสิบ skin นะก็คือ มันน่าจะโดนสุ่มไปแล้วแล้ว skin ที่มันออกไปแล้วมันก็จะไม่ได้ซ้ำอีก โอ้นั่นแสดงว่าเรายังมีโชคอยู่นะที่เราแบบได้ legend ทั้งทั้งคู่อ่ะ ใช่ไหม แสดงว่ามันอยู่ที่ดวงเผลอๆถ้าซ้ำ ถ้าได้ซ้ำอันนี้คือดวงสุดเลยนะ ผมสรุปให้เลยว่ากิจกรรมนี้ ใครที่มี skin อยู่เยอะแล้ว ผมไม่แนะนำผ่าน อย่าอย่าอย่าหลงเข้ามาส่วนใครที่ skin ไม่ค่อยมีอ่ะคุ้มผมว่าคุ้มมันได้ลุ้นแบบ ultimate สองตัวถือว่าคุ้มอยู่ อืม ถ้าใครที่มี skin อยู่แล้วก็ อย่าเลย ไม่คุ้ม ผมก็ไม่ได้อ่านกติกาผมก็มั่วตัว นั่นแหละทุกคน ตามนั้น เดี๋ยวมาเรามารับรางวัลเลยดีกว่า โอ้ผมไม่รู้ว่ามันจะมาแนวนี้ผมก็คิดว่ามันอืมมันโนไปเองทั้งนั้นเลย
In my spare time, I gather inspiration
มา นี่มาจาสวยนะทุกคน skin เนี้ย
and present it through shadow puppetry.
เออ ดูดิ
Please, take a look.
มาจารับ skin ใหม่
The apostates will
นะแล้วก็มีเซเนียลนี่เซเนียลผมเออยังไม่มีใช่ใช่นี่เพิ่งรับ มา
We will eventually reach the
แล้วก็อีลิน
where the ship of freedom
คุ้มอยู่คุ้มคุ้มถือว่าคุ้มได้สี่ skin หรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ได้สี่ skin ดีผมได้ skin ซ้ำ แสดงว่าที่ผมซื้อ รีไอ ultimate น่ะที่มันได้แอดเน็ตน่ะผมมีแล้ว skin ซ้ำมาดี โอ้โห สรุปผมได้มาสาม skin อืมสาม skin ก็ ไม่คุ้ม แล้วก็ ไม่เจ๊ง ท้อว่ะ หลงกล RoV เหรอ จะลอง หลงกลมาแล้วทุกคน นั่นแหละครับ ตามนั้น แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Craft Zone ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป